คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
ใจเย็นนะ
ปวดคอว่ะ
หน่วยงาน
โอเคเข้ายังครับเข้ายัง
เข้าแล้ว
ได้สองร้อยโลป่ะ
ไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไร
เสียงโอ้โห
แต่มีของมีของอยู่ข้างในเยอะเลยนะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็เผื่อเรียกใช้บริการ
ใช้บริการนะ
เออเผื่อเรียกใช้บริการเก็บไว้นั่นแหละ
นั่นนั่น
เปียกบอกไม่คืนนี้ลงนรกก่อนนะ
ก็ว่าทำไมมันนี้ไม่ได้ยินเสียงลุงโฟกโอเคผมเข้าใจละ
พี่มากพี่มาก
โอ้
ครับ
สุด
ได้ยิน
สุดอยู่กลางไฟเล่นกลางไฟตะโกนเอา
หน้าคุกอะเสียงลุงโฟกแบบชัดเจนเลย
ใช่ใช่แบบในไฟเสียงลุงโฟกชัดมาก
หลังจากนั้นนะ
ผมไม่ได้ยินเลย
การเคสหรอ
ไม่เสียงหายไปตอนไหนเนี่ย
จะไปกับสองไฟนั่นไง
ต้องคืนคืนด้วยป่ะไอ้คัดออก
สองหนึ่งหนึ่งครับพี่หนูจะได้รวมว่า
ก็ล้อมคืนไปเลยนะคืนไปก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยแจกใหม่
พี่ผมจะไปนอนแล้วนะ
ประธานเปิดประธานพิธีเปิดเลย
ทำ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 
ได้ไหมเจ็ด
พิธีเปิด
เจ็ดสิบหก
เดี๋ยวให้ผู้ประสบการณ์กระลำมองลงฟอกเรียแนะนำหน่อย
ลงเลยครับลงเลยลงน่าจะมีเยอะ
อ๋อถ้าถ้าถ้ากลางไฟเหรอครับผมว่า ก็คงจะเป็นตรงกลางครับเล่นกันตรงกลางผมว่ารอบนี้ปืนแม่คณิงแบกอยู่นะครับ ค่อนข้างหลายหลายจุดเลยอะ ถ้าถ้าไม่ได้ปืนนี่น่าจะแย่ละ เพราะว่าเขาหยิบไวมาก แต่เราเราหยิบช้ากว่าอันนี้น่าจะเป็นจุดหลักแหละผมว่าน่าจะเป็นที่ตัวของ เค เอส ด้วยแหละไม่ใช่แค่แม่คณิงครับผมว่าหยิบช้า แต่ปืนแบกอยู่ หลักๆเลยแล้วก็ แล้วก็พอมัน reset กลับมาได้ด้วยที่ความปืนมันผมยอมตรงอะปืนโหดครับ มันเลยมันเลย reset กลับมาได้มันเลยไม่ยากเวลาเล่นอะไรเงี้ย แต่ภาพรวมดีแล้วครับ ผมว่า ต้องต้องฟังปืนเยอะๆอะ ของแม่คณิงแล้วก็ เค เอส อะ เค เอส นี่ผมไม่มั่นใจแต่ผมเห็นของแม่คณิงเนี่ยของจริงอยู่ ผมเห็นผู้หญิงคนนึงไม่รู้ว่าที่ตามไปเอาศพผมอะ ปืนอะเหมือนขับเลยไปแล้วก็ยังแบบสายตามาเห็นอยู่
เอ๊ะเขาเอง
อันนั้นแหละครับที่ตามมา
แหมแหมแหม
ตามมาหยิบแล้วแล้วก็มีปืนหนึ่งคนอะที่เป็นของแม่คณิง
ช้างไอ้ช้าง
ใช่ใช่ช็อตที่ผมไปตามพี่ไหม
ใช่เลยนะช้าง
นั่นแหละ
ได้กูเปล่ากูก็ไปเห็นเปล่าล้อ
ถ้าตามถ้าตามแบบนั้นนะครับตามแบบนั้นอะยังไงเพื่อนก็ไม่หายครับเพื่อนกลับมาเล่นได้อยู่ละ
มันมันแก่แล้วไงครับสายตาก็เลยยาวพิเศษนิดนึง
ไอ้ก็เห็นนะเรียกปืนมาไงมาคนนึงอ่ะ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับถ้าทำแบบนั้นอะถ้าสมมติไฟกลาง ดีกว่านี้อีกครับแบบเกาะตรงกลางแล้วไวกว่านี้หยิบไวๆครับผมว่าแม่คณิงก็ชิลแล้วครับเมืองเนี้ย
ผมมองว่าไอ้ไฟกลางใช่ไหมบางทีอ่ะผมเห็นแบบเขา warp ไป warp มาศพมันไม่ตรงด้วย มันคนเยอะจัดอ่ะ
ไม่ใช่ละ
อ๋ออีกอย่างหนึ่งผมว่าขาดตัวคอไฟครับ
ตัวลั่นตัวลั่น
เออแม่คณิงคนไหนตัวคอไฟครับมันไม่รู้ว่าต้องหาสักคนนะครับที่แบบคือต้องเป็นคนเสียงดังเป็นคนตะโกนตลอดเวลาเรียกเพื่อนจะบัฟก็ได้แต่ว่าต้องมีสติในการเรียกเพื่อนให้ตลอดอะแบบต้องพูดนะครับต้องต้องเป็นคนพูดเพราะว่าไม่งั้นอะถ้าเราไม่มีเสียงกันอะเพื่อนใจเขวครับผมบอกเลยเพื่อนใจมันจะเขวละเพราะว่าเพื่อนมันบัฟหรือว่ามันพูดไม่ได้ทุกคนครับมันไม่มีใครเตือนสติ
หมายถึงกลางกลางไฟใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ครับไอตัวปืนมันสั่งอยู่ละแต่พอแบบมันตายเกิดขึ้นมามันไม่ได้เข้าวอใช่ไหมครับถ้ามันไม่มีคนสั่งกลางไฟอ่ะอันเนี้ยปัญหาหลักของของของการเล่นเลยอย่างน้อยมันอุ่นใจนะผมบอกก่อนได้ยินเสียงแบบผมอยู่กลางไฟเนี่ยผมตะโกนเนี่ยก็อย่างน้อยก็อุ่นใจว่าเออแม่งกูยังมีเพื่อนอยู่อยู่เยอะอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้มีผลนะครับผมว่า
เออแล้วก็แล้วก็เรื่องเรื่องไอ้ดัก loop ครับ loop โรงพยาบาลกับถ้าสมมติว่าเล่นไม่มี cooldown จำจำจำ feel ที่ที่ที่พวกผมบอกไว้อะผมว่าสบายเลยต่อให้เราพลาดอะไรเงี้ยขนาดตัวกระจกที่ทุกคนว่าแบบว่าเก่งๆอ่ะมันเขายังแบบยังพลาดอ่ะพลาดพลาดพลาดมาตันพลาดดักลงดัก loop อะไรเงี้ยถ้าเราทำตรงนั้นอ่ะแม่นๆอ่ะผมว่าเขาสู้เรายาก
ใช่ฝีมือแม่คณิงเก่งแล้วนะครับผมว่าตบๆอีกหน่อยกันอ่ะซ้อมกันเล็กๆน้อยๆอ่ะผมว่าแข่งนะครับแข่งที่สุดในเมืองแล้วไม่ยากเลย
ขอแค่ปืนวนหลังไฟครับเพราะว่ามันไม่มี อี เอ็ม พี อ่ะเราเราปืนเราอ่ะต้องต้องมี sense เกมมากพอสมควรแล้วก็ฟังอเล็กเยอะๆครับผมว่าได้อยู่การลงอะไรเงี้ยพยายาม call บอกตอน fight เงี้ย call บอกคนคนสั่งเขาจะได้รู้ว่าแบบว่าเล่นยังไงบ้างปืนพยายามบอกให้มาหลัง fight อะไรเงี้ยเพราะเพราะว่าที่นี่ปืนมันเยอะมันสามารถดักหน้าดักบ้านเราดักบ้านเขาได้ไม่ให้เขาศพเอาศพออกอะไรเงี้ยใช่ <coughs> ที่เหลือก็เหลือแค่ให้มันลงตัวแล้วก็มีคนกระจายเสียงตรงกลางดังๆอะไรเงี้ยดังๆเลยอ่ะมันจะได้มีพลัง
ใช่สำหรับผมก็แค่นี้ครับถ้าถ้าเรื่องของกลางไฟเก่งแล้วผมยอมรับว่าเก่งแล้วเหลือของปะของที่ตามเขาปะครับ
แค่ปืนครับตอนนี้
น่าจะเรื่องปืนครับ
อืมนั่นแหละครับยาวๆครับจิว
ห่างกันประมาณเจ็ดกระบอกมั้งเจ็ดแปดกระบอก
อืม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 
เยอะอยู่นะผมว่า
อืมอืมมีผลมีผลตอนการตอนเข้าไฟอ่ะน่าจะโดน
คันนี้มีกี่กระบอกนะครับ
สิบสองสิบสามเขามียี่สิบกว่าละ
เกือบทั้งแก๊งนี่หว่า
มันจะเป็นปัญหาดักลูปป่ะบอส
อ่าใช่ดักลูปดักลูปคือเขาจะดักได้ทุกคนแล้วก็ตัวหลุดเขาจะดักได้ทุกตัวแค่แค่ตรงไฟตรงกลางอ่ะผมว่าสิบสองคนเนี่ยผมว่าถ้าสมมติว่าคุยกันดีๆแล้วดักหน้าดักหลังไม่ให้เขาเอาศพออกเลยอ่ะไม่ให้เขาเล่นคือสังเกตไหมตอนที่เมืองบนอ่ะเขาจะวิ่งเอาศพออกนะส่วนมากอ่ะเขาแทบไม่ได้ขับรถเลย
ดัก ใช่ใช่
เพราะว่าเพราะว่ามีผมอ่ะบอกอยู่ว่าให้ปืนอ่ะมาดักปืนยิงในไฟยิงข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วมีปืนของเราอ่ะทั้งเคสทั้งแม่คันนิงอ่ะผมว่า sense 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 พอได้อยู่ แค่นั้นแหละแค่ชนะ fight อ่ะไม่ต้องไปสนใจหรอกมันจะดัก loop อะไรอะถ้าเราชนะ fight จบเลย
หลักๆ อาจจะเป็นอเล็ก call fight หลักแต่ว่าต้องมีคนกระจายเสียงอเล็กใน fight ในกลาง fight อะอีกทีหนึ่งดัง ๆอ่ะ
อ่าใช่
อืม
เพราะว่าวันแรกที่พลาดอะผมสังเกตดูคือ มันจะมีหนึ่งคนแรกที่ที่ตก ผมแทบไม่ได้ยินเสียงแล้วคนที่สองที่ตกอะไรเงี้ยแล้วเราถอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนเราแบบ กลัวกลัวโดนยิงตกอ่ะเห็นเพื่อนตกแล้วกลัวโดนยิงตกอ่ะเราแบบ เราไม่ได้สื่อสารกันว่าตรงไหนตกตรงไหนเพื่อนลงเขาลงอะไรเงี้ยเขาลงสองสามคนอะไรเงี้ยเออแล้วเราก็พลาดถอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อนก็ตายฟรีแล้วมันมีตัวหลุดหลังบ้านจำได้ไหมตัวหลุดหลังบ้านคนนึงคือเราไปรุมเยอะมากแล้วเราก็กองกันอยู่ตรงนั้นอ่ะมันตียากถ้าเราดันขึ้นไปแล้วปล่อยที่โล่งให้ไม้ซ้ำอ่ะจบเลยความจริงเราไม่ต้องโลกก็ได้เพื่อนตกเพื่อนตกเลยอะไม่ต้องโลกก็ได้เรายิงกดไปกดไปมันลงรถมาฟรีไงไอ้สองคนนั้นสามคนอะไรเงี้ยเราลงรถมาฟรีเราแค่ ยิงประกบยิงประกบให้เพื่อนถอยมาไอ้ไม่ต้องถอยก็ได้ตั้งหลักตั้งหลักให้เพื่อนมาอยู่ตรงกลางแล้วก็ลงแล้วก็ตีมันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ประมาณนี้ผมว่า
ใช่ใช่
น่าเหลืออย่างที่ลุงโฟบอกอะตบๆนิดนึงแล้วก็เรื่อง call fight เรื่องปืนที่เราต้องอัพกันมา แต่ skill play ว่าพอไหวแหละมัน
ใช่
ใกล้ๆกันทุกคนอะ
เออแล้วแล้วแล้วเรื่องในคุกเนี่ยผมว่าถ้าสมมติว่าไม่รู้ว่ารถมันสามารถตั้งเป็นแรมแล้วก็เหินออกมาได้หรือเปล่า ถ้าสมมติว่ามันในกรณีที่แบบว่ามันมันยอมติดคุกเจ็ดสิบนาทีเงี้ยเราก็สามารถอุ้มได้นี่ใช่ไหมอุ้มได้จน
เอาออกมาได้ไหมครับ อันเนี้ย
อันนี้มันตกลงกันที่เอาออกไม่ได้ครับ
ห่อได้ไหม อ๋อ
แต่ถ้าเป็นปกติ story ปกติทำได้หมดใช่
เราตกลงตกลงเขาได้
อ๋อ
อ๋อ
แต่มันห่อได้ใช่ไหมในคุก
เอาออกมาห่อได้นะผมว่าเอา
อ๋อเออก็นั่นแหละ ผมว่าเข้าไปข้างในเล่นเกมไวใส่มาเลยอะผมว่าเขาน่าจะเป๋อยู่ ตอนเนี้ยผมว่าได้อยู่เพราะว่าเขายังไม่ได้เรียนรู้อะไรเยอะ ดูจากการที่เขามาโหม่งละ
เขาเขามงจริงหน้าคุกเขาก็มาหม่งผมก็งง
ใช่ใช่ใช่เรื่องการเติมเติมไฟอะไรเงี้ยต้องไวบอกปุ๊บมาปั๊บเลยคนที่ว่างมามาปั๊บเลยไม่ต้องแบบสนใจอะไร แม้แต่ไล่ตำรวจหรือว่าไล่ช่วยเพื่อนอยู่อะถ้าสมมติว่าคนที่โรงพยาบาลเขาบอกมาเราต้องมาเลย ห้ามช้าเลยไม่งั้นพลาด ผมโดนบ่อยเลยที่ดาวดาวอะโดนโคตรบ่อยอะอย่างเงี้ย
ผมว่าโอเคแล้วล่ะ ขอบคุณกระหล่ำขอบคุณลุงโฟกขอบคุณหม่องแล้วก็เคสทุกคนด้วยด้วยครับที่แบบมาช่วยกันทุกผมว่าทุกคนได้ประสบการณ์เยอะมากเลยนะวันเนี้ยแบบเอาไปใช้ได้เลยอะ
อืม
เดี๋ยวไว้ยังไงก็มาเล่นด้วยกันใหม่
ได้เลยครับได้เลยขอบคุณมากครับผมทั้ง เค เอส แล้วก็แม่คณิงด้วยครับที่ให้โอกาส
พักผ่อนครับ
ครับ
สนุกมากสนุกมากสนุกมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าอยากให้ล้านตามกลับมาได้ครับ
ไว้ไว้นัวกันใหม่ไว้นัวกันใหม่
รักน้องหม่อนยังเลยนะ
ไม่แต่แต่อันนี้ของจริงนะผมบอกเลยว่า อันนี้แบบพวกผมมาเอาพวกผมมาช่วยแล้วแบบเชื่อฟังว่าผมแบบจัดๆเลยแบบฟังอะไรเงี้ยแบบ
ใช่ ผมว่า
ไม่มี
ได้แล้วตอนเนี้ย
เอ้ยเอ้ยแล้วก็เอ้ยหม่องแล้วก็เรียกเรื่องนึงอาจจะขึ้นกูขึ้นมึงหรือว่าด่าอะไรเงี้ยขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยนะครับแบบ
สบายสบายครับสบาย
ปกติมันหนักกว่านี้
เจ้านายคุยกับพี่แป๊บนึงอีกเจ้านาย
หม่องหม่องไม่อะไรพูดอีกไหมหม่อง
ไม่มีหรอกก็แหละตามที่บอกไปอ่ะผมว่า ที่เนี่ยรถมันแข็งเราใช้แบบรถแข็งให้เป็นประโยชน์ไปเลยแบบไปไปเหินเขาอ่ะเหินเขาไปเลย ถ้าจังหวะแบบเพื่อนปืนกรุ๊ปใหญ่มันช่วยไม่ได้อ่ะก็เลยเขาไปแล้วก็ไปดัก ดักไอ้นั่นเอา
เออลืมตอนแรก
ถ้ามันเข้าคุกอะเราแค่เข้าไปเนี่ย
เอออยากขอโทษเขาเลย
ไม่ต้องอะไรเยอะ
มึงนี่ปาดิ
เพราะมันในคุกมันเข้าเข้าไปในตึกไม่ได้ใช่ไหมเข้าไปได้ไหมครับเดี๋ยวเข้าไปได้ไหมแบบพวกประตู
รั้วมันแข็งอ่ะรั้วมันแข็งเว้ยมันต้องแบบเหมือนจะเข้าไปข้างในให้มันได้อ่ะแต่ความเร็วรถที่เนี่ยมันน้อยมันไม่ค่อยถึง
ตั้งเป็นแรมไงแรมอ่ะใช่ปะเออให้ทียี่สิบตั้งไว้
ที่เข้าไปกลาง
นีออนนีออนทำได้ไหม
ที่เข้าไปกลางคุกได้จะมีพวกรถประมูล
ไม่ได้
มีอันเนี้ยออกได้อะ จี ที บี สองอ่ะ
เออแต่วันนี้เล่นดีตัวนี้ตามแผนเป็น
ว่ารถ
แล้วถ้าเราลงไฟ
วันนี้โอกาสพลาดเราน้อยมากจริง
ไม่ดูดูยังไงก็ชนะครับ ถ้าแบบเราลงไฟดูผมรู้แต่เมื่อคืนแล้วถ้าเราลงไฟก่อนอะแล้วแบบลงไฟก่อนจริงๆอะผมว่าอยากให้มียากันตันที่แบบคืนคืนขนแรกที่ผมตอนที่ผมตอนตอนตอนก่อนจะไฟแล้วจะ
เออเออใช่ใช่
เราคืนกินเข้าไปอะเราเอาศพออกอะจบเลย ตีปุ๊บเอาศพออกเขาไม่มีอะไรเลยเห็นไหมวันนี้คืนอย่างไวเลย
อืมใช่
ใช่ครับถ้าพอพอพอเป็นยี่ห้าคนนะก็เลยประมาณนั้นแหละก็มีอาการตัน แล้วก็กินช่วงสามสิบวิแรกที่กินไปอ่ะ ผมว่าอยากให้แบ่งแบ่งคนเหมือนเดิมอ่ะแบ่งคนกินอ่ะ แบบพวกหลักๆอ่ะพวกไม้แบบแข็งๆอะไรเงี้ยที่เราคัดไว้อ่ะแล้วก็ให้กินไปก่อนให้มันค้ำไว้
ตัวฆ่าตัวฆ่า
เออตัวฆ่าให้บ้าไปเลยฮะให้ให้พื้นที่เขาเล่นไปเลยอ่ะแล้วก็คนแบบ
น่าจะเป็นตามตั้งแต่ผมเข้าใจอยู่
ก็ตามเฟสสองนั่นแหละพวกเป็นมีดพวกอะไรค่อยกินแล้วก็ศพขึ้นรถ
ครับเธอเขาเขาคุยกับแก๊งอยู่
ตกรถด้วยนะหมองเรื่องตกรถอ่ะกินยากินยากันตันแล้วยิงในไฟเลยอ่ะโกงอยู่อันเนี้ย
ใช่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 กินยากันตันแล้วก็ยิงในไฟก็ได้
ถ้าตกรถนะถ้าตกรถแล้วเราจะเป็นเป้าเป้าสังเกตอยู่แล้วมันจะชนรถเราอยู่แล้วเราก็กินยาแล้วก็กินยาสี่คูณร้อยอ่ะแล้วก็ยิงในไฟเลยมันจะยิงเราไม่ได้
แล้วก็พวกพวกที่แบบรถรถที่แบบต้นในวัยอะต้นที่จีนอะชนชนชน
ชอบมากนะเมืองที่มียากันตันเนี่ยโคตรชอบ
กระเด็นไปเลยอะ รถที่เนี่ยมันมันมันแบบพลิกยากอยู่หลายคันนะเห็นละพลิกยากจัด แต่เก่งครับเก่ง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  ขอบคุณนะครับที่แบบฟังฟังกันแบบให้ผมสั่งแล้วแบบไอ้ลำสั่งนี้แล้วก็ฟังกันอย่างดี อันนี้อันนี้ขอบคุณมากไม่ปวดหัวเลยเดี๋ยวผมเล่นวันนี้ผมเล่นชิลจัด
เลยเชื่อใจกันอยู่แล้วผมผมเล่นกันแบบว่ามัน ด้วยความเชื่อใจแล้วก็เล่นเล่นกันสนุกอะเพราะว่าเรามาเล่นด้วยกันแล้วสี่สิบคนมันก็แบบว่ามันไม่มีใครใหญ่กว่าใครอะเราก็คือ แก๊งเดียวกันอะไรเงี้ย
ดีด้วยที่ที่มีคนสั่งอ่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่ ผมไม่รู้ว่าเมื่อคืนมาโคตรได้บอกป้าที่ผมให้ผมสั่งไปบอกว่าเออให้เซตตัวคุกให้มันแม่นๆอ่ะ เออที่ผมผมบอกว่าเออตัวคุกจริงๆสำคัญมากนะแบบ
ดีนะนี่คือดีมากเลยนะคือเขา
ให้ยกพิกอ่ะ
ทิ้งเรื่องราวเก่าๆ
ที่เป็นแบบก็คือแบบ
แล้วก็รับฟังเรา
ไฟไฟที่เราไฟอ่ะแล้วแบบตำรวจ
ดีมากเลยนะไม่ว่าใครก็ตามนะทุกคนเลย
เรา
มีมีให้
ตำรวจแบบมันมันตัดสินใจที่จะเข้าหรือว่าอะไรเงี้ย อันตรายอันตรายไม่งั้นเสียศพฟรี
ทุนออกอะไรอะ
ฟังแบบ สุดอ่ะเขาคือ
ไม่ก็แบบ
เขายอมทิ้ง
ให้ดีแบบก็
ไม่ได้ยอมแบบเขาเขาไม่มีอีโก้ในการที่ฟังเลยอะไร
ขาดหรือเปล่า
พี่เสียหายพี่
เออตำรวจครับตำรวจ
ยังหายไปแล้ว
นี่ไหม
ตัวหายไปแล้ว
ได้ยินไหม
ดีแล้วดีแล้ว
อันนั้นผมว่าตัวคุกอะสำคัญก็คือ เลือกคนที่ดีๆอะคนที่แบบมีปฏิกิริยาแบบไหวพริบดีๆอะอะไรเงี้ย
เลือกคนกล้าเล่นก็ได้นะกล้าสั่งเข้าไปตีอะไรเงี้ยเกมไวอะไรเงี้ย
ไปติดมือเออดีว่ะ
ได้เลย ลุงสแลชท็อปซิก
เหมือนเดิมว่าถ้าถ้าไฟยี่ห้าคนเหมือนเดิมจำไว้ก็คือเอาศพออกยังไงก็เอาศพออกมันเป็นการเล่นรับทุกที่อ่ะมันเอาศพออกคือเท่านั้นอ่ะ คือเหมือนเขาหมดชีวิตเดียวอ่ะ
ใช่ P
นี่คือสำคัญสำคัญ
ก็ F I X
สู้ๆครับสู้ๆสู้ๆวันนี้ผมก็เต็มที่แล้วเอาผมมา
อ๋อฮะแล้ว
มันดีดีด้วยจะมีคนสั่งใหม่ผมจะได้แบบได้รู้ว่าต้องสั่งอะไรยังไงเพื่อนเลยปกติมันเป็นผมไหมแล้วนี่สบายดีผมไม่ต้องสั่งมีคนสั่งเลย
โอเคครับ
ปกติกลุ่มอยากจะเป็นอาหลีอะไรเงี้ย
เฮ้ยแล้วกูคลิกขวาไม่ได้
พี่สิพีทพี่สิพีท
ครับกลุ่มใหญ่เน้นคุก
เสียผมตี
แผน
ฮัลโหลครับ
ง่ายอยู่แล้วเพราะว่า
สะดวกพูดคุยไหมฮะ
ว่าไงคุยอะไรอ่ะ
แก๊งแก๊งนี้มีปัญหาปัญหากับแก๊งเรานิดหน่อยครับขอคุยหน่อยได้ไหม
ไม่งั้นตำรวจเขา
เนี่ย
ตำรวจเขาเอาจริงอ่ะตำรวจยิงนี่ยิงหน่อยเขามาไล่ละแบ่งคนมาไล่
ว่าไง
แก๊งนี้มีปัญหา
อ๋อสวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้พี่สวัสดีครับ
สวัสดีโอ้โหลุงไม่สบายหรอ
ไม่กล้ามีปัญหาเลยแก๊งนี้
ลุง acting ครับลุง acting ไม่ได้ทำอะไร
เปล่าเปล่า
เจ็บคอเฉย
เจ็บคอเฉยเสียงดังไปหน่อย
ไม่สบายนะนี่
ไม่ไม่ครับปกติครับปกติไม่ได้เป็นไรอ่ะ
อ่าฮะ
ตีอะไรลุงเพิ่งบอกกันนี้ไป
สนุก
อ่าหนุกครับหนุกครับหนุกมาก ได้มาเล่นแบบ feel แบบเก่าๆอะไรเงี้ยครับ ลุงโฟกน่าจะน่าจะสนุกคนเดียวเลยมาสามคนลุงโฟกน่า
มันอยู่คนเดียวเนี่ยลุงโฟกอ่ะดูเสียงดิพี่
เหรอเออลุงไม่พักผ่อนเหรอปล่อยตัวเองไม่สบาย
ไม่ใช่ครับลั่นลั่นเฉยๆครับลั่นในวงไฟ
เสียงดี
เจ็บคอ
เมื่อกี้ที่มีโดนปล้นอยู่ใช่ไหมแล้วโดนโจรแล้วหนูก็ไฟไฟกันอยู่อะแล้วตำรวจมา
ลุงโฟกไงโจร
ช่วยอะไรไม่ได้หนึ่งในนั้นคือไฮชอมาไฮชอถามเลยว่าว่า
รถอยู่ปะ
เนี่ยผมเจอโจรนะผมจะทำยังไงผมจับโจรได้เลยไหม
ไปเบิกรถมาหน่อยดิ
มองมองมอง
ขอบคุณครับ
ที่บอกว่า
ขอบคุณครับ
แก๊งนี้แก๊งอะไรไหวกับเคสป่ะเนี่ยเขามาคุยแล้ว
ไม่มีนะ
เขามาคุยแล้วเนี่ย
ครับครับครับผมครับ
ครับ
ฮัลโหล
เคสกับบอนะ
แล้วสล็อตเรายังไงเนี่ยสล็อตเรา
แน่นวอแน่นที่เนี่ย
ไม่สล็อตเราเนี่ยแม่คานิ้งเนี่ยที่อยู่แม่คานิ้งเนี่ยเออแล้วแล้วแล้วผมเข้ายังไงต่อครับ
เดี๋ยวเอาเอาเอาแท็กแก๊งให้ผมเอาแท็กแก๊งให้ผมกระเป๋าหนึ่งหกหกหนึ่งหกหกแล้วก็
ต้องออกก่อนปะ
ไม่ไม่ไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้สภาเขาดึงของให้เลย
กระเป๋ากระเป๋าอะไรครับ
ไปได้เลยหนึ่งหกหกครับจัดการให้เลย
เดี๋ยวนะแท็กแก๊งคืออ๋อ
ครับแก๊ง name tag หนึ่งหกหกครับที่เหลือก็ใช้ชีวิตตามสบายได้เลยนี้
ได้ครับ
โอเคครับเอ้ยเสียมาโคตร
อุ้ยมัน
เสีย
เห็นลำเปลี่ยนทรงผม
อันนี้รถเสียป่ะ
มันเปลี่ยนเองครับแล้วเอ้ยเออมันไม่ได้เปลี่ยนเองผมขี้เกียจกลับทรงเดิมแล้วก็ทรงนี้เลยยาว
มันขาวมากเลยชุดอ่ะ
ลีนะขอขับคันนี้ได้ไหมอยากขับคันนี้ไว้อะให้มันรอก
ๆจริงครับ
ขาวจั๊วเลยอ่ะเออ
ก็ต้องหาสาวใหม่บ้างครับบอสอ่ะมันก็นิดนึงครับระดับมาเฟียหัวแดงอ่ะก็ต้องมีสาวเจ็ดแปดคนอ่ะ
ผมไม่ใช่นิสัยแบบคุณนะดิที่จะมา
ไม่ได้มี
หาไปเรื่อยอ่ะ
ไม่ได้มีอะไร
ผมไม่มีดิครับถ้าผมมีผมก็คงหยุดนะครับ
เกินไปนะ
เอ้ยเออไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เขาหนูโดนปรับ
ไม่โดนครับไม่โดนผมไม่จ่ายให้ใครทั้งนั้นอ่ะ
ยิ่งใหญ่ซะแล้ว
ใหญ่แล้วครับใหญ่แล้วผมอะ
เป็นไงถือปืนขู่ตลอดเวลา
มีมีได้มีเพิ่งมีปืนได้สิบกว่าวันให้ถือหน่อยครับ
อืมเอะอะยิงเอะอะยิง
ไม่มีกระสุนด้วยตอนนั้นอะ
นี่ไปไหนกันต่อทำไมนี่คือหลำก็อยู่ที่นี่ยาวๆหมายถึงว่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ออกเลย
น่าจะออกเลยครับน่าจะออกเลยแล้วก็กลับไปเล่นที่นั่นที่เดิมมาช่วยเขาเฉยๆครับ
อืมแต่ก็ดูสนุกดีนะดูแบบคือรุมไฟกันแบบว่าที่เห็นนะ
ก็
คนเยอะ
มันนึกถึง feel เก่าๆครับ feel เก่าที่เล่นที่นี่อะไรเงี้ย
อืมนี่ตอนแรกเห็นตกใจมากเนี่ยเห็นใส่หมวกนี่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 เรียกว่าลุงเรียกว่าลุงคิวมา
คนนั้นเขาไม่นี่
พี่หมูพี่หมู
อ๋อพี่หมูเหรอพี่หมูทำไมเปลี่ยนหมวกอ่ะ
ในนี้มีใครบัตรทรงเอไหมขอบัตรทรงเอหน่อย
รู้ว่า
กล่องมีเปล่า
ปกติพี่หมูใส่หมวกดำ
เก้าสิบคืนนี่คืออะไรอ่ะ มีคนถาม
คือนี่ปืนมาโคตรครับ Slender ขาดชิ้นหนึ่ง
ผมมีหลายหมวก
อืม มองเล่
นี่
ห้องเออนะ
มาโคตรมาดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ฝากตรงนี้
ได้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 จะเอาไปคาบยากันตัน
เลข
เสีย
สองเก้าสี่
ปิดตัวชุบไม่ได้
มึงยังจะเล่นอยู่อีกเหรอ
อ้าวเพื่อนรอบหน้าไงเสีย
เลขอะไรนะ
สองเก้าสี่
ถ้ารอบหน้าเสียลั่นผมก็มาลั่นให้ได้ ผมไปพักฟื้นแป๊บเดียว
ห้าร้อยใบอ่ะ
เฮ้ย
เสียเอาของมาเสีย
แล้วลุงแบบยังไงเนี่ยลุงไปแบบตรวจสุขภาพมาเหรอทำไมลุงดูแย่ยังอะ
ดูเยะไม่อันนี้แค่เสียงไม่ได้เป็นอะไร ร่างกายปกติ
เทรดคงเทรดของกันไหม
นี่นี่นี่
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ